สวัสดีครับเสียงหน่อยสิสวัสดีครับนายครีมสวัสดีครับกราบงามๆเลยลูกกราบสวัสดีคร่ับ
สวัสดีคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้องครีมสาวน้อยตาหวาน
สูง
ว่าไงคะคนสวยไหนอ๋อวันนี้น้องครีมสาวน้อยตาหวานโอ้พอตาหวานก็ตาหวานให้ดูเลยนะคะเอ
ปิงปิงหน่อย ยิ้ม ปิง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 
อดูท่านะดูท่าไกลๆนะดูท่า
ยิ้มหน่อย
เออดูยิ้มให้พ่อแอดนะคะยิ้มให้พ่อแอดค่ะแม่แม่จ๋า อ่าท่านผู้ชมคะนะคะ อ่าโอเคนะคะวันนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์น้องครีมนะคะจะพาน้องครีมมาอาบน้ำหรือเปล่า
อาบน้ำถังนะครับ
อ่าอาบน้ำสระน้ำนะคะน้องครีมมีสระน้ำเป็นของตัวเองแล้วนะคะใช่ไหมพ่อ
หนูนางจะกล้าเล่นหรือเปล่าเนาะ อ่ะก่อนอาบน้ำก็ต้องวอร์มก่อน
อ่า ไหนก่อนอาบก่อนอาบน้ำทำอะไรก่อนคะ
สูงหมุนหน่อย
ไหนวอร์มบ่ลูกไหน
หมุนหมุน หมุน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 
โอ้มูหูหูวอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มก่อนนะ
อ่ะฮูละอ่ะวอร์มอัพก่อน
วอร์มร่างกายก่อนลงสระน้ำนะคะเอ้ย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 เอ้
สูงเออสูงสูงเอ
ยเอ้ยเอ้ ยนะ
อวอร์มดีใจดีใจเอ้ยมามา
เป็นการวอร์มวอร์มวอร์มร่างกายก่อนลงสระน้ำนะคะ
อ่าเอาหมุนหมุนก่อนเนาะ
จะได้ปรับอุณหภูมิในร่างกายได้น้องครีมบอกนะ
อ่ะหมุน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 สูงทำไมเนี่ยสูง
อันไหนเอาโอ้ยได้ได้ห่วงไหมโอ้ยลืมบอกเลยวันนี้ได้ฮูลาฮุปอันใหม่นะ
หมุนหมุนหมุน
โอ้สวยงามเต้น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 
หมุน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 
อ่ะโชว์โชว์โชว์
หมุนหน่อยหมุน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 หน่อยหมุนหมุนหมุนนางลงหน่อยหมุน
โอ้ยไหนไหนไหน
หมุนหมุนนางลงละนั่นละ
โอ้ย
หมุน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 เออหมุนหมุนจับขาละหมุนสูงสูง หมุนหมุนหมุน
เออเออ
หมุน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 สี่สี่สูงหน่อยหมุน
อ่า สุดยอดสุดยอดสุดยอดจะลวงแล้วละลวงแล้วลวงแล้วละเต้นจนหลุดนี่นะคะเต้นจนหลุดเลยนะคะ
หมุน
warm up อยากเล่นน้ำแล้วนะคะ
อ่า
อยากเล่นน้ำแล้วใช่ไหม
ไป
ไหนน้องครีมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ไหน
ไหนพังอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ไปรอตรงนู้นก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูน้องครีมอาบน้ำกันนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปรอที่สระน้ำก่อนไม่งั้นจับภาพน้องครีมไม่ทันแน่นอนนะคะเพราะว่านางจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวตามแม่ควานไปดูเลยนะจ๊ะนะท่านผู้ชมค่ะนะนี่คือสระน้ำนะคะสระน้ำสรรพนาคุณนะคะมอบให้กับครอบครัวน้องครีมให้กับน้องครีมได้เล่นจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ท่านเอ็นดูครอบครัวน้องครีมนะคะแม่ควานก็รู้สึกตื้นตันใจนะคะแม่น้องครีมฝากขอบพระคุณนะคะฝากขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะที่ท่านมาเมตตาถังน้ำสระน้ำให้กับน้องครีมได้เล่นกันนะคะขอบพระคุณมากๆจ้าไหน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 มาแล้ววิ่ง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 ไหนไหนโอ้ยนะคะวิ่งไหมวิ่งไหมโอ้เห็นสระน้ำแล้วน้องครีมดีใจค่ะโอ้โอ้โอ้ไหนไหนไหนน้ำเต็มถังเลยนะคะน้ำเต็มถังเลยนะคะน้ำใสเลยนะคะไหนโอ้ยกวนก่อนกวนน้ำก่อนโอ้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 ยไหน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  เอ้ยสนุกใจเลย ไหนโอ้ไหนแช่เลยแช่เลยค่ะคนสวยมาดูน้องครีมอาบน้ำกันนะคะเป็นการเล่นของน้องๆนะคะ โอ้ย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 ดูทำโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ทำเยอะ
นะโอ้โอ้จากน้ำสวยๆกลายเป็นน้ำสีน้ำเปลี่ยนสีแล้วนะดูทำนะดูนางทำนะคะเป็นความสนุกของน้องครีมนะคะ อ่ะอ่ะโกรธอะไรคุณถังลูก อ่ะโกรธอะไรคุณถังคะสาวน้อย โอ้ยเนาะนะคะเป็นการ เล่นอย่างสนุกสนานของน้องครีมนะคะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 ยน้ำแตกนะโอ้ยน้ำแตกน้ำแตกน้ำกระเด็นหมดเลยนะคะเป็น ความสุขของน้องครีมนะคะ เตืองโอ้ โอ้สนุกค่ะ โอ้ยสนุกค่ะ ไหนเอาเอาเอาดูขาหลังนะคะไม่ใช่ย่อยนะคะขาหน้าแล้วยังขาหลังอีกนะคะดูขาหลังด้วยนะคะ เอ้ยนะคะ อาอาไม่ยอมขาไม่ยอมออกจากถังนะคะขาไม่ออกจากถังโอ้สไลเดอร์สไลเดอร์บริเวณนี้ด้วยนะคะ โอ้ยหนอ โอ้โอ้ย เป็นการ relax ของลูกสาวนะคะ ลูกสาวมา relax ในสระน้ำส่วนตัวของน้องครีมนะคะน้องครีมมีสระน้ำเล่นแล้วนะคะโอ้ยสไลด์ <laughs> โอ้ยหนอ โอ้โอ้ โอ้ยแม่เอ้ยไหนไหนไหน อ่ะ อ่ะ เอาให้จุใจค่ะลูกสาวอ่ะเอาให้จุใจเลยค่ะ ไหน โอ้โอ้ดูขาหลังสังเกตขาหลังนางนะคะสังเกตขาหลังนางนะคะเอ้ยนะคะตอนนี้คือว่าจะอาบน้ำสะอาดไหมคงไม่นะคะโอ้โอ้ย เต็มเต็มเลยค่ะเต็มเต็มเลยนะคะ สวยงามค่ะน้องครีมเอาหัวหน้ามาโชว์ด้วยนะคะไหนไหน อือหือไปไหนอีกพอย่างปอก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  โอ้ โอ้ถังอยู่นี่ครีม ไหน โอ้ โอ้ดูท่าดูท่านางโอ้ยหนอ ไหน โอ้ยคุณถังคะจะทนน้องครีมได้นานไหมคะคุณถัง
โอ้ย
<laughs> ไหนอยู่โอ้กลายเป็นสไลเดอร์แล้วนะคะตอนนี้สไลเดอร์น้องครีมไหน ไหน โอ้ยหนอสไลเดอร์น้อยๆนะคะ อ่านะน้ำเปลี่ยนสีนะคะฝีมือของน้องครีมนะคะ สนุกไหมลูกสาว โอ้ยนอโอ้ยนอดูท่าสภาพนางนะคะเล่นโคลนเนื่องจากว่าฝนตกนะคะท่านผู้ชมคะฝนตกนะน้องครีมก็เลย เล่นแบบสนุกสนานนะคะฝนตก สภาพน้องครีมก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พอยัง พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วปาไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำค่ะทีนี้ไปอาบน้ำนะคะ
มาเป็นมามา มามามาเป็นมามามาพี่พี่มา
อ่า <laughs> โอ้ย ปลากระป๋องอัดอยู่ในถังนี้นะคะ อ่ะพ่อช่วยอาบถ้าพ่อไม่ช่วยอาบนะไม่ไม่สะอาดแน่ๆเลยนะคะ
โอ้มันจะอยากได้ใหญ่กว่านี้พ่อน้องกิน
<laughs> โอ้ยหนอโอ้ยหนอ ตอนนี้ก็ลูกปะตรงนี้ก็คือเล่นคลายเครียดนะคะเป็นการลงสระน้ำนะคะแล้วก็เราก็ไปทำความสะอาดเนื้อตัวให้สะอาดกว่านี้นะคะ โอ้ไม่ยอมขึ้น อ้ายตายแล้วไม่ยอมไปนะคะทำยังไงดี ปลาลูกปลาปลาลูกปลาปลาปลาพอแล้วค่ะพอแล้วแม่จะได้เปลี่ยนน้ำนี้ออกด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายน้ำตรงนี้ออกด้วยจ้าไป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  ไปสาวน้อยไป ไปไปอาบน้ำอาบเนื้ออาบตัวให้สะอาดกว่านี้นะคะ สระน้ำนี้คือการเล่นน้ำคลายเครียดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะออกกำลังกายนะคะรีแลกซ์ช่วงเช้าๆนะคะไปไปไปละไปโอ้อีนางของแม่เนาะโอ้ดูขาดูท่าออกจากสระอ่า ไปไหนไปไหนไปไหน
อ่ะดีใจเสียก้นยังไงเสียก้นเออเสียก้นสมมติ
ไหน มีการยั่วยวนอีกมีการยั่วยวนอีกดีใจดีใจได้เล่นน้ำนะ
เอ้ย
โอ้อยากเล่นอีกดูขาหลังนางนะคะดูขาหลังเอ้ยนะคะ
เอาขาไล่ขาไล่ขาไล่ ไล่ก็เออเออยกขาไล่เออเสียก้นนะเออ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 เสียก้นไว้
ดิบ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 เอออ่าน้องครีมเดี๋ยวน้องครีมจะไปอาบน้ำสวยๆนะคะตอนนี้แม่ควานก็อ่าขออนุญาตจบคลิปก่อนนะจ๊ะ มาชมความน่ารักน้องครีมเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเออดีใจดีใจได้สระน้ำขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆค่ะน้องครีมบอกขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆค่ะยิ้มหวานโชว์แล้วนะคะ อ่ายิ้มหวานโชว์แล้วนะแม่ควานรู้สึกตื้นตันใจนะขอบพระคุณมากๆเลยนะที่เอ็นดูน้องครีมสาวน้อยตาหวานจ้าจะไปอีกแล้วค่ะนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แฉะหมดแล้วพอแล้ว